สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะผม ก็อยู่กับผมสิงโต Channel นั่นเองนะ วันนี้ ไอ้สไปเดอร์แมนไม่เกี่ยวนะมันคลิปที่แล้วเดี๋ยวค่อยวาดอีกทีนะ ก็วันนี้จะมา เกี่ยวกับไอที่ที่เหลือคือช่างมันนะเรามาวาดเกเกอรี่นั่นเองนะ ไอ้ เฟรดดี้เอสคลิตี้บีนั่นเอง น่าจะชอบนะ มีคนบอกว่า เคยเล่นหรือยังครับ แบบแบบในใจอะ ว่าเคยเล่นหรือยังยัง <laughs> ยังนะยังยัง โอเคนะ ก็ก่อนอื่น ก็ต้องวาดตานะครับ ตาขาวนะ ชุบชุบชุบ ตามองไม่เห็นนะ มาสีขาวก็กลมกลืนกับพื้นหลัง ผมปรับเป็นสีขาวด้วย นะ ซึ่ง แบบ คอมเมนต์กันมาได้นะแบบว่าให้แบบ แบบทำอะไรบ้าง นะครับ เพราะผมเป็นคนที่วาดรูป ก็เก่งในในระดับหนึ่งนะ เสียงอาจจะไม่ชัดหน่อยนะ เสียงแหบไม่ใช่อะไรแบบไม่ได้กินน้ำนะ แต่จะแหบนิดหน่อย โอเคนะ แค่นี้แล้วก็วาดปากนะ ปากขอเป็นปากกาอันที่สามแล้วกันนะ จะง่ายกว่า โอเคนะนี่แหละเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จนะ แล้วก็ แบบ แต่ว่า ในใจผมก็แบบ จะวาด แบบทั้งตัวเลยไหมก็ยังนะยังยังยัง พูดกับตัวเองไงเออผมเป็นคนที่ชอบพูดกับตัวเองมาก นะ โอเคเดี๋ยวเราไปกัน โดยใช้นี่โปรแกรม ชวบชวบ ชวบอ่าแค่นี้ ก็ถ้ามีรอยก็ตัดไป อ่า ถ้าอยากโหลดอันนี้หรอ แบบในใจผมก็พูดอีกทีแล้วแบบตอนนี้เลยว่า ทิ้งลิงก์ได้ไหมแบบทิ้งลิงก์ อันนี้แบบให้ดาวน์โหลดมา แบบโหลดเล่นได้ไหม ไม่ได้ คือทำไม่เป็นนะที่ผมสมัคร YouTube มาก็เพื่อ แบบ จากเพื่อนผมเลยนะ เกเกอรี่กับปาปามิ <laughs> จะตลกไปไหมนะครับจะตลกไปไหม ก็ไม่ตลกครับ ก็เดี๋ยวเราจะวาดเป็นแบบเส้นผมให้มันเงางามนะ ด้วยทำเป็นสีอ่อนนะครับ กด ให้มันแบบทับกันนะครับ โอเคแล้วมันจะเป็นแบบนี้มันจะสวยเลยนะ โอเคแต่เราต้องวาดครั้งเดียวนะ เสียงแหบทำไม <laughs> โทษทีนะ เพราะที่บ้านมีเยอะกลัวเสียง แต่ตอนนี้ไม่ได้จะเสียงใครหรอกตอนนี้ เสียงมันเบาไม่ใช่ ผมลบใหม่เลยก็ได้ไม่สวยไม่สวย จะใช้เป็นอันนี้เลย ได้ไหมทุกคนได้ เราจะวาดยังไงเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยววาดตัวเลยก็ได้นะเดี๋ยววาดตัวเลย โอเควาดตัวเหรอ วาดยังไง เกเกอรี่ก็ต้องเป็นชุดสีน้ำเงินแต่กางเกงผมไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรอะดิ น่าจะเป็นสีเอิ่ม น่าจะเป็นสี เอ่อน่าจะเป็นสีเขียวมั้งครับ เพราะผมไม่ได้เล่นไง ก็ เชื่อผมไม่ได้เล่น เอ้ยเล่นเล่นทำไมล่ะ ทีนะผมเล่น ใช้ iPad ด้วยนะใช้ปากกาในการวาด โอเคมือเล็กมาก ผิดก็ผิด จิบ จิบจิบจิบ จิบ ตัวจะเอียงนิดหน่อย เฮ้ก็ประมาณนี้ก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยต่อกันที่ เอ่อ ที่ ที่ตัวนะ คิดได้ บ้าบอ โอเคแล้วก็จะต่อตรงนี้นะ โอเคจะเสียงหวานทำไมวะเนี่ย โอเคนะก็จะใช้สูตรเดิมจึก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  ชวับ โอ้ โอ้ คิดได้อยู่ ได้อยู่ บอกว่าวาดรูปเก่ง ในใจผมก็วาดพูดอีกเลย แบบวาดเก่ง วาดเก่งมาก ไม่สวยเลย วาดเก่งมากไม่สวยเลยคือ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ครับ ก็เดี๋ยวพักกันแค่นี้ดีกว่าเนาะ ต่อกันที่ขอบเลย อีก เอาหญิงนั่นแหละเอาเอาหญิงก็ได้ พูดกับตัวเอง นี่จะมีถ้ามีเสียงรบกวนก็ ขออภัยนะ ถ้าไม่มีก็อุ่นใจ ก็อุ่นใจแล้วนะ โอเคได้ไหมทุกคน โอ้ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเปลี่ยนเป็นสี อุ้ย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  โอเคนะ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน บาย